สวัสดีชาวสวัสดีคนมา ทุกคน วันนี้เราจะมา ลงโทษ อ้าว
locknas 先生、お帰りなさい。
ตอนนี้ลดเสียงให้เบาไปเลยนี่
お待ちしておりました。
อะไรนี้ดังดัง นี่ตังรูปอารุไว้เพราะไม่อันตรายนี่ แย่มีอารุมาแต่ ก็จะยังไม่เปิดอารุ ไปเปิดไม่อะไรกิจกรรมอะไร quest ไม่รู้ มา ตัวนี้ต้องทำใจไม่เอาเพื่อนี่ไง ใครแล้วนี่ก็การันตีอยู่แล้วทีหนึ่งเอ๊ะก็ไม่ถึงการันตี แค่เกือบประมาณกี่โอ้ นิดเดียวอ่ะ นี่งัดไม่ตายตั้งแต่ทีแรก บอ โค บอ เอาเขียนผิดจบพลาด
私が来ても
โอ้โหพลาดเลย โอ้ยแล้ว พูดมากไม่ได้นะครับ
いつでも
เอาไหมเอาไหมขอสิ ครับ ไม่มีอะไรเลย เอาเพียงขอไม่ได้ละ ขอ เขียนแล้วแล้วกันโอ้ แรงเหมือนเดิมเลย
自警団2 部の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
จุ เฮ้ยข้ามไม่ได้กดไม่ได้กดไม่โดนด้วยโอ้ยนี่ อะไรดีวะ คลอสกิล <laughs> วาดยังไงไม่เหมือนเลยโอ้
私が来ても
ไม่ได้ห้าเอ้ยไม่ได้3ดาวเท่ากับเกลือแน่นอน
邪魔だと思います。
ไม่สนแต่3ดาวเท่านั้น
いつでも
โอ้ยกดกดกด กด เอาให้หมด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วคันนี่เลยนี่คันนี่เลยร้องไห้เลย คันนี่ นี่คันนี่เอ้าร้องไห้เฉยๆไม่ได้ร้องอาปากโอ้หนึ่งมา
試練が怖い時、夢かと思った。ゲヘナ学園
มาเร็วๆหน่อยอย่าแกล้งกันได้ไหม
給食部のジュリと。
ซึมุสกิ นี่ เฮ้ยนี่เลยใช่เลยเปิดเลย
<laughs> お待たせ、先生。今年もたくさん私と遊んでくれるよね。
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
มาแค่สี่ฮ่าฮ่านี่แหละ นี่แหละ มันสุดยอดมาก มันมาแค่40 โอ้ จะเป็นจะ